สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ พรุ่งนี้เช้าเราจะออกเดินทางไปน่านไปหลวงพระบางนะคะ แต่วันนี้จะไปโรงพยาบาลตำรวจก่อนค่ะ พาตานึก ยายเล็กพาตานึกไป พบหมอ เรื่องสายตาค่ะ สายตาเขาไปทำมาแล้วสองข้างค่ะ ไปทำสายตามาแล้วสองข้างก็ วันนี้ อีกข้างหนึ่งเขามัวค่ะ ด้านขวามือ ตาด้านขวามือเขามัวค่ะ แล้วก็เขาบอก ก็เลยต้องไปพบหมอนะคะหมอคลินิก ประกันสุขภาพ บัตรทองนะคะเขาส่งไปโรงพยาบาลตำรวจวันนี้ก็เลยไปพบโรงพยาบาล พบหมอที่โรงพยาบาลตำรวจก่อนค่ะ แล้วก็พรุ่งนี้เราจะออกเดินทางแต่เช้านะคะ วันนี้เราไปโรงพยาบาลตำรวจครั้งแรกค่ะ คลินิก ประกันสุขภาพส่งไปนะคะจะเป็นครั้งแรกที่ไปโรงพยาบาลตำรวจค่ะ ก็วันนี้ก็น่าจะได้ทำ แค่บัตรแค่อะไรนะคะเราก็ไม่รู้ว่า จะ ได้แค่ไหนนะคะ แต่ที่จะต้อง จุดประสงค์คือไปพบหมอก็คือ สายตาอีกข้างมัวนะคะก็เลย รีบพบหมอกันค่ะเดี๋ยวยังไงก็ติดตาม ยายเล็กจะไปยังไงคะเพราะว่าไม่เคยไปโรงพยาบาลตำรวจเลยวันนี้ก็จะไปเป็นเพื่อนตานึก ที่โรงพยาบาลตำรวจนะคะไปด้วยกันค่ะเพื่อนๆ เราออกเดินทางไปโรงพยาบาลตำรวจแล้วนะคะ เราจะเดินทางด้วยรถกระป๋ออันนี้นะคะสุบารุเรียกกระป๋อ เราจะเดินทางด้วยรถกระป๋อค่ะเพื่อจะไป BTS นะคะ
โรงเรียนกุหลาบสามีนะคะโรงเรียนสามเรา
สรุปแล้วเราได้ นั่งรถเมล์มานะคะเพื่อนๆ เรามาตอนเช้ารถเต็มพี่น้อง นั่งรถเมล์มาค่ะ แล้วเราก็จะมาเดิน ข้ามทางม้าลายเพื่อจะไป BTS นะคะ ซ้อมเดินค่ะพี่น้องซ้อมเดิน พรุ่งนี้เราก็จะออกเดินทางไปน่านนะคะแล้วเรา รถติดมากค่ะรถเยอะรถเยอะ อ้าวเขากั้นไว้ทำไมเนี่ย ทำไมเขากั้นไม่ให้เดินอ่ะ
กั้นให้เดินนี่
อ๋อเดิน
ให้รถวิ่ง
อ๋อ กั้นไม่ให้รถวิ่งนะคะ ไอเราก็ว่าทำไมไม่ให้คนเดิน วันนี้วันที่14มีนานะคะ2566ค่ะ โอ้ด้านนี้ทำไมโล่งอ่ะ อ๋อ รถติดไฟแดงอยู่
มันเพิ่งจะวิ่งเนี่ยไม่มีคนเมื่อกี้มีผู้โดยสารอยู่คนเดียว แล้วก็ไปถึงอนุสาวรีย์ชัย
สถานี BTS สถานีรถไฟฟ้า BTS พระโขนงค่ะ
นู่นน่ะ
เต็มนะคะเราไปไม่ได้ BTS เต็ม คันนี้จะเต็มไหมเนาะ โอ้ ไม่ไหวไม่ไหว ไปไม่ได้ค่ะ คันที่สองมาเราก็ยังไปไม่ได้ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปลงสถานีชิดลมนะคะ เราออกจาก BTS มาแล้วนะคะมาลงชิดลม ตอนนี้อยู่สถานีชิดลม เราจะเดินไปโรงพยาบาลตำรวจนะคะ เดินยังไงเดินยังไง ครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกครั้งแรกประสบการณ์ครั้งแรก
มันให้คน
ที่ตรงนี้ที่อะไร
องค์การโทรศัพท์เก่า
ที่องค์การโทรศัพท์เก่าเหรอ
เป็นที่ของทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ที่
การไฟฟ้า
ไฟฟ้านี้ โทรศัพท์สมัยก่อนแล้วเนี่ยทะลุไปข้างหลังนู่นไปออกไป ใครได้มารู้อะไรได้ตรงนู้นน่ะ
โอ้กว้างนะ
ก็นั่นแหละมันให้ตั้ง500 ล้าน ค่าในหน้า
โอ้ที่สวยกว้างมากเลย สวย
เดี๋ยวต้องดู โอ้เดินไกลกัน
เราก็จะเดินทางเดินไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ ไกลแค่ไหนไม่รู้ นี่ ทางโรงพยาบาลไปทางโรงพยาบาลตำรวจนะคะ นี่ศาลพระพรหมก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่เรียกศาลพระพรหมนะคะ เดี๋ยวยายเล็กก็จะไป ไหว้ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์หลวงพ่อองค์พระพรหมนะคะ สาธุสาธุสาธุ นี่เรามาถึง โรงพยาบาลตำรวจแล้วค่ะ แล้วอันนี้เราไปยื่นอะไร
อันนี้เก็บไว้เป็น ประวัติ เขาถ่ายไว้
อันนี้ไป
อันนี้
หลังจากเราไปตรวจสอบสิทธิ์นะคะ เราเข้าไปหาเจ้าหน้าที่ตรวจสอบสิทธิ์เรียบร้อย เราก็จะมายื่น เอกสารอีก คราวนี้ก็คงจะเป็น ตรวจนัดพบหมออะไรประมาณนี้นะคะ กำลังเซ็น
ออกประวัติ
กรอกประวัติคนไข้นะคะ วันนี้พบหมอเลยไหม
น่าจะได้ผล
วันนี้น่าจะได้พบเนาะ วันนี้อาจจะได้พบหมอเลยนะคะ เตรียมกรอกประวัติอยู่ค่ะ
ข้างล่างก็เป็นสนามกอล์ฟ นะม้าวิ่งรอบ
จุดหนึ่งของโรงพยาบาลตำรวจเราก็จะมองเห็นสนามม้านะคะ
สนามม้า สนามม้า
สนามม้า
ปทุมวัน
สนามม้าประทุมวันค่ะ
แห่งเดียวในกรุงเทพสนามม้านางเลิ้งมันปิด
แห่งเดียวในกรุงเทพ สนามม้านางเลิ้งปิดไปแล้วก็เหลือสนามม้าปทุมวัน เนี่ยเหรอแล้วก็จะมีม้ามาวิ่งอย่างเงี้ย
อันนี้เขาก็ไม่เรียกปทุมวันเขาเรียกราชเป็นเอ๊ะไม่ใช่ราชเป็นไงเนี่ยนางเลิ้ง
ปทุมวันหรือเปล่าปทุมวันสิใช่ไหม
อังรีดูนังแต่ว่า
อารีรุนัง
มันชื่อสนามอะไรวะเดี๋ยว ก่อนนี้ขับมานายมันก็มาเล่น กีฬาเรื่อยรถจอดที่อังรีดูนัง นาย
ไม่เป็นสนามม้าแล้วมั้งเป็นสนามกอล์ฟม้ายังวิ่งอยู่เหรอ
นี่เลนม้าวิ่ง
อ๋อเลนม้ายังอยู่อ๋อเพราะนั้นก็เป็นสนามกอล์ฟ
รอบเนี่ย นุ่นอัฒจันทร์คนดู อัฒจันทร์ที่คนนั่งดู
อ๋อก็ได้วิวอีกด้านหนึ่งเนาะ
แต่นุ่นโรงพยาบาลจุฬาไงเราอยู่จุฬาเราก็เห็น
ฮะ ตรงไหน
ก็เนี่ยตึกที่กำลังสร้างเนี่ยจุฬานั่นน่ะ
อ๋อ
ตึกสีฟ้านั่นน่ะ
อ่ะ
ไอ้ตึกข้างหน้านี่ตึกตาเนี่ยที่พ่อมาตึกตาเนี่ยไอ้ตึกเนี่ยตึกอันนั้นมันใหญ่ก็เรียกเป็นอะไรพปลพปลไอ้นี่มันบางพปล
อ่า
เนี่ย อันเนี้ยตึกเนี้ยตึกตาตึกสิรินธร ที่เราไปอยู่ตึกตาก็มา
อ่า สวยเนาะวิวสวย ได้อีกวิวหนึ่ง มุมหนึ่งอะมุมหนึ่งของโรงพยาบาลตำรวจนะคะ จะเห็นแบบนี้ เราเสร็จธุระแล้วนะคะพบหมอ ได้พบคุณหมอเรียบร้อยแล้วค่ะ เราเดินออกจากโรงพยาบาลตำรวจแล้วเราจะกลับบ้านแล้วค่ะ ทำไม
ที่เราเข้าประตูนี้
ใช่ เราเข้าประตูนี้ หลังจากเราออกจากโรงพยาบาลตำรวจนะคะเรามาแวะ ที่ธนาคารออมสินค่ะ แวะยืนยันตัวตนนะคะ บัตรประชารัฐค่ะ ใช้บัตรประชาชน อย่างเดียวนะคะยืนยันตัวตนค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆบัตรประชารัฐเราก็ผ่านเรียบร้อย วันนี้เรามาไม่ให้เสียเวลาเลย ครบค่ะ พรุ่งนี้เราจะออกเดินทางแต่เช้า ไปเรากลับบ้านกันค่ะเพื่อนๆโอ้ยไม่ได้ไหว้ศาลพระพรหมอีกแล้วไม่ได้เข้าไป ไม่ได้ลงไปนมัสการ ศาลพ่อพรหมนะคะ แดดร้อนมากค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาน่าจะบ่ายสองแล้วเพื่อนๆน่าจะบ่ายสองแล้วค่ะ ส่วนมากก็จะต่างชาตินะคะ ส่วนมากก็จะเป็นต่างชาติที่ได้ยินคำล่ำลือที่มาตาม มานมัสการตามคำล่ำลือนะคะที่เขา ได้รับฟังได้บางคนก็ประสบความสำเร็จนะคะ ก็มาแก้บนมานะ ไหว้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรนะคะ สาธุ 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 ไว้คราวหน้านะคะ วันนี้เหนื่อยมากเลย เรากำลังจะ ขึ้น BTS กลับบ้านแล้วค่ะ คุณพ่อ ต้องไปเคหะนะ
ไม่หักก็เลยครับ
เรานั่งซูบารุกลับค่ะ สวัสดีค่ะ FC ทุกคน สวัสดีค่ะ เราเดินทางกลับถึงบ้านแล้วนะคะ หลังจากที่เราไป สองคนตายายไป โรงพยาบาลตำรวจมานะคะ เส้นทางแรกที่เราเดินไปค่ะ ที่เราไป เป็นโรงพยาบาล ที่เราไม่เคยไปค่ะ ก็ ลุล่วงด้วยดีนะคะ เดินทางสะดวก กลับถึงบ้านโดยสวัสดิภาพค่ะ วันนี้ก็ คลิปยายเล็กไป พาตานึกไปหาหมอ ก็จะประมาณนี้นะคะ เราเดินทางออกจากบ้านด้วย ตอนแรกว่าจะขึ้นรถกระป๋อนะคะ รถกระป๋อแน่นนะตอนเช้าเพื่อนๆ รถกระป๋อแน่นเราก็เลยขึ้นรถเมล์แล้วก็ต่อด้วยรถไฟฟ้า ก็ ไปถึงโรงพยาบาลตำรวจ ก็ทางเดินนะคะ ก็เดินไปไกลอยู่ ก็เดินซ้อมเดินพี่น้องซ้อมเดิน <laughs> ค่ะ คลิปนี้ก็ยายเล็กก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกด อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ยายเล็กหน่อยนะคะ เดี๋ยวยายเล็กก็ขอตัวไปเตรียมเสื้อผ้าพรุ่งนี้เราจะเดินทางวันนี้วันที่14มีนา2566พรุ่งนี้เป็นวันที่15มีนา2566เราจะเดินทางไปเที่ยวแล้วค่ะ เดี๋ยวกระเป๋านะคะเก็บกระเป๋าไปเดินทางแพ็คไปเที่ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็ยังไม่มี กำหนดการอะไรที่ เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียก หิ้วเป้นะเพื่อน เพื่อน สะพายเป้ไปเอาหา อะไรอ่ะ หิ้วเป้เดินทาง โดย ไปตายเอาดับหน้า <laughs> ใช่ไหมคะเพื่อนๆประมาณนั้นนะคะ ก็ ลูกสาวจองโรงแรมไว้แล้วค่ะจองโรงแรมที่จังหวัดน่านแล้วก็ที่หลวงพระบางนะคะจองโรงแรมไว้เรียบร้อยแต่เราจะเดินทางด้วย อะไร ด้วยรถ ประจำทางนะคะเข้าใจว่าอย่างนั้นนะคะประมาณนั้นนะคะเพื่อนๆ ค่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่พรุ่งนี้ เราจะเดินทางแต่เช้านะคะวันนี้ พรุ่งนี้เราจะเดินทางแต่เช้า เราก็จะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูตลอดเส้นทางนะคะเพื่อนๆนะคอยติดตามยายเล็กด้วยนะคะฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ยายเล็กด้วยค่ะพรุ่งนี้เดินทางไปด้วยกันนะคะวันนี้ขอจบแค่นี้ค่ะ สวัสดีทุกๆคน บ๊ายบาย